สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชม power นะครับของ ห้าพัน RMS นะครับของวันที่เจ็ดธันวานะครับ อ่านะครับห่างหายไปนานวันนี้ก็ใส่หลายตัวแล้วนะครับ วันนี้นะครับรีวิวหลายตัวแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ power RMS นะครับสองฟิวนะครับสองฟิวนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับนี้ก็จะมีร่องรอยการการใช้งานนะครับถลอกนิดนึงนะครับไม่มีผลต่อเสียงนะครับของเดิมๆนะครับแท่นนี้นะครับก็สามารถขับสิบแปดได้แปดดอกนะครับ สิบแปด แปดดอกนะครับข้างละสี่สบายๆนะครับราคาแท่นนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาแท่นละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ ก็รีบตัดสินใจนะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มมิวนะครับแท่นนี้นะครับตรงกลางนะครับก็ไฟตรงนี้ก็จะมีไฟสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะครับ ลองเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวลองไฟแล้วก็รีวิวไฟให้ดูนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็จะมีสายสัญญาณนะครับเดี๋ยวขอ สายสัญญาณนะครับจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเข้านะครับนี่ครับหรือจะเป็นแจ็คโฟนก็ได้นะครับพ่วงอีกแท่นนะครับ mono นะครับ mono กด กดตัวนึงนะครับจะดังทั้งสี่รูนะครับ ถ้าสเตอร์นะครับกดช่องหนึ่งก็จะออกสองรูนะครับ ครับเพราะ ข้างหนึ่งนะครับจะมี speakon สองรูนะครับเราจะเสียบรูไหนก็ได้นะครับเราจะเสียบรูไหนก็ได้นะครับ อ่าแต่รูนี้นะครับคู่กับไอ้ข้างขวานะครับเหมือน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 คู่นี้นะครับ ก็อีกข้างนี้นะครับคู่นี้ก็ข้างนี้นะครับอ่า นะครับไม่ไม่ไม่งงนะครับสองฟิวนะครับสองฟิวนะครับ สภาพยังโอเคนะครับถือว่าโอเคนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสินค้าตัวนี้ก็หายากนะครับโอ้โหผมจะได้มาทีละแท่นนะครับโอ้โหหายากจริงๆนะครับ ไม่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 ค่อยมีมีใครขายนะครับไม่ค่อยมีใครขายนะครับพี่ๆท่านท่านไหนที่ใช้งานนะครับก็ไม่ค่อยขายนะครับไม่ค่อยขายกันนะครับเพราะมัน เราก็จะไปซื้อมือหนึ่งก็ซับมันก็ไม่ถึงนะครับบางท่านนะครับบางท่านซับถึงก็ไม่เป็นไรนะครับบางท่านก็หานะครับมือสองสภาพสวยๆมันก็ยากนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีใครขายนะครับท่านนี้ก็หนึ่งหมื่นเอ่อสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานอ่าก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีที่ร้านนรัญศักดิ์ทัดเจ้านะครับอ่ารับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเผื่อพี่ๆต้องการสินค้านะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อ่า ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูก็จะขับเบสนะครับขับเบสข้างเดียวนะครับสี่ดอกแล้วก็ขับกลางสองดอกนะครับข้างหนึ่งนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่านะครับมาลองไฟกันดูนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟสีฟ้านะครับ นี่ครับไฟสีฟ้านะครับอ่าแล้วผม on เครื่องนะครับ on เครื่องไฟจะเป็นสีส้มนะครับ นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวมิวนะครับ นะครับ เป็นตัวมิวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ channel นี้ขับกลางสองดอกนะครับนะครับตัวบนนะครับสิบห้า แล้วก็ อ่า driver อีกสองนะครับตัวนี้ก็ขับเบสนะครับแปดดอกนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวผมรีวิวไฟให้ดูนะครับเพลงจบนะครับเดี๋ยวผมรีวิวไฟให้ดูนะครับไฟขึ้นปกตินะครับมันแรงจัดนะครับ วัดวัด อาร์ เอส แท้นะครับ แท้นะครับ Vortex นะครับไฟปกตินะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ลอง test ไฟนะครับ เดี๋ยวผม test ไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดสายลำโพงออกนะครับ ไม่มีพี่ ลอง ฟังน้ำเสียงนะครับ เดี๋ยวลองไฟดูนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผม test
โอนได้ไหม
โอนได้ครับนี่ครับ
เอ็มร้อยค่ะ
เปิดได้ได้เลยพี่ แล้วก็นี่นะครับบัญชีตัวนี้เลย นี่ครับไฟปกตินะครับ ครับไฟปกตินะครับ นะครับ นี่ครับ ครับบัญชีเนี่ยโอนเลย
ส่วนเท่าไหร่คะพี่
ตัวไหนครับโอนละสิบบาทครับ
สี่สิบนะ
ครับผม นี่ครับไฟปกตินะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นไฟหยดน้ำนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ สบายนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ฝากพี่ๆทุกท่าน ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ